เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Little Nightmare ภาคที่สองนะครับ part นี้เป็น part ที่สองแล้วครับ คือต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ย ที่เราไปยิงเจ้านายพรานใช่ไหม เรายิงนายพรานหัวแตกไปเลยมั้งนะครับ ก็หลังจากที่มันหัวแตกเราก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ มาโผล่ที่นี่นะครับ ในเมืองแห่งนี้ หลังจากที่เราเข้ามาได้เนี่ย เราก็ได้เจอกับเหล่าเสื้อผ้านะครับ ที่ไม่มีเจ้าของเลย เป็นเสื้อผ้าเปล่าๆ ซึ่งมันก็ชวนให้สยองอยู่พอสมควรเลยแหละครับ จากนั้นเราได้เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เรามาเจอในสถานที่แห่งนี้ เป็นคล้ายๆกับโรงเรียนครับ ซึ่งในสถานที่แห่งนี้เราจะมาดูกันครับใน part นี้ว่ามันจะเป็นโรงเรียนอะไรกันแน่ครับ ปะไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มละ ก่อนอื่นปิดละมีสวิตช์ให้ก็ต้องใช้ ไหนดูสิ มีอะไรให้ทำมั่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะ เออเฮ้ย มีลูกบอลนะ มีลูกบอลเอาไว้ทำอะไรเหรอ ชิบผมว่าต้องได้ใช้แน่ว่ะ อือฮึใช้ทำอะไร โอ้ ปลาเหรอ ปลาไปเลย โอ้ เราใช้ได้จริง ไปครับ ขึ้น มีรู ก็ต้องขึ้น โอเค ว้าว ว้าว อ่ะอ่ะอันนี้อะไร เฮ้ย ผมว่าเราโยกลงไปได้ว่ะทุกคน ไปมันมันตรงนี้มีโต๊ะ เดี๋ยว กระโดดทุ่มลงไป เอ้า ทุ่มผิดรูไปหน่อย ฮึบ เออ โอ้ย ลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ มาครับ อือฮึอ๋อไม่มีไฟจุดด้วยภาคนี้ โอเคครับ ไป เราต้องมุดไปนะ ชึบ อือฮึ มาเร็ว อือฮึ โอ้ย บรรยากาศชวนหลอนมากครับ บอกตรงๆ Little Nightmare เนี่ย อึบ อึบ โอเค มา อึบ โอ้ย ดึงคนเดียวไม่ไหวครับ ต้องให้น้องซิกช่วย มา ช่วยดึงหน่อย อึบ ไป อือฮึ มีอะไรไหมแถวนี้ โอ้ย โอ้ย ใครลากอะไร เสียง เสียงมันมี ว้าย โอ้ย มาด่วนเลย มาด่วนเลยสิ มันเรื่องบ้าเลยเนี่ย โอ้โหยอ่าฮะ มีลูกบอล ไป โอ้โห น้องคนนี้เขามีชื่อว่าโมโนนะครับทุกคน ชื่อโมโน คู่กับซิกเลย โอเค อ่า โอเค ฮึบ ฮึบ อ่าฮะ โอ้โอ้ ใครอ่ะ นั่นคือใครอ่ะ เด็กเหรอ เป็นเด็กใช่ไหมเมื่อกี้ ไง ยา โอ้ยโอเคครับปลอดภัย อืมใครมันทำกับดักไว้อย่างนี้วะ โอ้ เฮ้ยนั่นไงไอ้หนุ่ม มานี่ดิ แป๊บนึงทางนี้เข้าได้ไหมเอ่ย โอ้โหโว้เกือบโดนอีกแล้วกับดักเต็มไปหมดเลยครับ อุ้ย อะไรอ่ะ มันมันแกล้งเราอยู่เหรอไอ้พวกเนี้ย มานี่เฮ้ยไปไหนวะ มานี่ดิ โอ้เฮ้ย มาคุยกันดิ เก่ามากเหรอวะฮะเก่ามากเหรอวะ มาคุยกันหน่อยดิ ฮะ มันเป็นใครน่ะ เฮ้ยซิก มาเร็ว ผมว่ามาอีกเนี่ยวางของไว้เงี้ย นั่นน่ะว่าแล้วไงล่ะโอ้ยเกือบไปแล้ว มันต้องล่อเราครับไอ้พวกเนี้ยมันล่อเราอยู่ครับ เฮ้ย มาคุยกันหน่อยดิวะ มันเป็นยังไงอาการอะ ฮะ เฮ้ยสุดหล่อ มาคุยกันหน่อยดิเฮ้ย ทำไมมันขยับ โอ้ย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 มันโอ้มันเอารังครอบแล้วครับ เฮ้ยโอ้โอ้ยซิก ซิกโอ้ยซิกโดนจับครับ เวรแล้วโอ้โหแล้วดูดิมันไม่ใช่คนน่ะเหมือนเป็นตุ๊กตาหรือตุ๊กตุ่นตัวอะไรสักอย่างเอามา เอามาเร็วไปช่วยซิกเร็ว ไปเร็วโมโน ไปช่วยซิกเร็ว ลุกไป ซิกโดนจับไปแล้วครับ เฮ้ยเอาซิกไปนะเว้ยโอ้ตาย โอ้ตาย โอ้แป๊บนึงเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นค้อนเอาไปทุบแม่งทิ้ง ต้องไปแก้แค้นมันเอาซิกผมไป อ่า ย่องย่อง เฮ้ย มองอะไรวะฮะ เก่าๆมาเหล่าแน่นี่ย่อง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  เฮ้ยเสียงอะไรโอ้ โอ้ โอ้ โอเค โอเคเร็วๆเสียงอะไรโอ้ดูเนี่ยมันทำอะไรกับกบวะเนี่ยโรคจิตปะวะ ฮึบโอเคครับไป อ่าฮะ โอ้ต้องหากุญแจมาแน่ละครับมาไขตรงนี้เป็นลิฟต์หรือเป็นประตู คืออะไรกัน แต่ตอนนี้นะครับซิกโดนจับตัวไปเราต้องรีบไปช่วยอย่างไวเลยครับตอนเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยครับเจอหน้าเจอตากันจนได้ครับผม ไอ้ยา อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่ะฮะ โอ้โหยอุ้ย ตอกช็อกแล้วหันมาครับ เป็นคลาสเรียนนะครับ เหมือนว่า เป็นอาจารย์สอนอะไรสักอย่างเหรอ ไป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  โอเคครับ โอ้ นี่ไงกุญแจ เฮ้ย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 โอ้มันเป็นเรื่องครับ เป็นเรื่องครับ พวกเด้งแน่ พวกมาแน่ โอ้ย โอ้ย ดูดิครับนะโอ้ยยืดคอได้ด้วย ยืดคอได้ด้วย โอ้ ไม่เอา โอ้ดูดิ อะไรครับเนี่ย โอ้ย โอเคครับ ตรงนี้มันเปิดออกมา โอเค โอเค เดี๋ยวเก็บกุญแจก่อน เก็บมา เก็บมา โอเค เก็บไว้มโน เอาละครับ ตรงนี้มันจะไปโผล่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย อือหือยืนคุมเด็กอยู่ซะด้วย โอ้ย ดุซะด้วย ไปได้ไหม ไปทางอื่น โอเคครับ ปลอดภัยครับ อ่าฮะ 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 โห ดูมองหน้าเด็กดิ ดูมองหน้าเด็กดิทุกคน ไอ้เหี้ย โคตรหยองอะ เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ววะไปโอเค ไปละ อ่าฮะ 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 เรารวดเร็วเลยได้ไหม เราไปแบบรวดเร็วเลยได้ไหม โอ้โห เห็นจนได้ ไม่เอา อย่ายืดของมา อย่ายืด ไม่เอา เฮ้ย เร็ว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 โมโนโมโนเร็วไขเลยไขเลยน้องด่วนเลย ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 มันจะตามมาไหมวะ มันจะตามมาไหมวะ เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย มันเป็นใครวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีพวก โอ้ย ไม่มีอะไรพวก เอ้ย มาดิ จะล่ามันอีกที ล่อมันอีกทีนึงอึ๊บ อึ๊บ โอเค ลองทางนี้ลองทางนี้ลองทางนี้ ลองทางนี้ลองทางนี้มามานี่มานี่ ตึงไปเด้ตึงไปเด้ตึงไปเด้ มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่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 มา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  มามาแดกนี่เนี่ยแดกนี่ไปดิปะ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 อืมกูจัดให้อีกทีนึงดีบ้างเลยฮะ อึ๊บ พังประตูครับอึ๊บ ประตูเข้าไป โอเค โอเค ซิกรอแป๊บนึงเรากำลังไปช่วยแล้ว อดทนไว้นะซิก เอ้ยปีนเข้าไปดิ โอเค ฮึบอ่ะฮะ โอ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย เหมือนใครทำอะไรอยู่โอ้ เป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว โอ้ย ยืดคอมาแต่ไกลเลย ไม่มีอะไรขาอาจารย์โอ้โห อาจารย์ก็ดุเกินน่ะจริง ฮึบไม่โดนโอเคไม่โดนไม่โดน ฮึบ ฮึบ เอ้า ครับปึ๊บโอเคไปปีนขึ้นมา อือฮึ เราขึ้นมาข้างบนนี้ เพื่อ ชึบชึบโอเค อือฮึ อ่ะ เราก็ดันตรงนี้อึ๊บใช่ไหมโอ้ยไปไปดันไม่โดน โอเค ถ้าดันมันจะรู้ไหมตัวนั้นมันรู้ไหม มันเด้งครับมันมาแล้วครับ อืมขอเจ๊ก็ยืดยาวชิบหายเลย ไปด่วนเลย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 เดี๋ยวมันเห็น เฮ้ย โอ้โห โอ้โหยังตามมาอีกเหรอ เห็นต้องตามมาเลยก็ไม่เห็นต้องตามมาเลยอ่าเดี๋ยวตัวกันสักครู่นะครับ โอ้เหมือนเราจะต้อง อันนี้มีล้อลากไปได้ไหมอ่าลากได้ครับไปตรงนู้นเลย ชุบชุบ โอเค ได้แล้วครับอ่าฮะ โอเคครับ โอเคครับ โอ้ โอ้เป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่า อย่า อย่า อย่าเฮ้ยปึ๊บปีเลยปีเลยปีเลยเฮ้ยต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ครับทุกคน ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วกระโดดไปอีกอันหนึ่ง ดูหน้ามันดิฮึบฮึบโอเค ว้าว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 เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วลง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 ตรงนี้ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ ฮึบว้าย แป๊บเร็วเลยแป๊บเร็วเลยแป๊บเร็วเลยแป๊บเร็วแป๊บเร็วใครก็มองไม่เห็นแป๊บเร็วเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แอบแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยไม่ใช่ปีนขึ้นแอบก่อน โอ้ยมาไหมมาไหมมาไหม ไม่มาเหรอ มาไหม โอ้ยยืนหน้ามาก่อนด้วย อุ้ยเรามองไม่เห็นเหรอไม่เห็นครับโอเค โอ้ดูท่าเดินเจ๊ก็รู้แล้วว่า ของแท้ ต้องไปทางประตูเนี่ยอันนี้มีรอยรูดครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลากอันนี้ไป อึบ อึบ โอเค โอเคอึบอีกหน่อยโมโนสู้เขา โมโนสู้เขาเอ้ย หน่อยเดียวเพื่อนหน่อยเดียวหน่อยเดียวเพื่อนหน่อยเดียวเพื่อนโอเคโมโนเจ๋วมากโอเคเปิดประตูได้ครับ ไป เอาละ let's go เฮ้ย นี่ห้องใครอะ เอา เอา ห้องใหญ่จังเลย เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อ่ะ อ๋ออ่ะฮะใช่ ใช่นี้โอเคแล้วก็ปีนขึ้น แล้วก็อึบเอ้าไม่ถึงเหรอหรือว่าถึงแต่ผมโดดไม่ถึงเองไอ้ ไม่ใช่ ประกอบกับ ฮึบเอ้า ฮึบ ฮึบโอเคครับถึงแล้ว ปะ เอ๊ะเอ๋ข้างในมันเหมือนมีให้เสียบต่อเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าต้องใช้ไหม เดี๋ยว ตรงนี้มันมีโอ้ตรงนู้นเหมือนเราจะต้องขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเอามันมา ใช่ปะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวต้องได้เดี๋ยวเอามันแน่นอนครับเดี๋ยวเอาลงมาเผื่อเลยแล้วกันอึ๊บโอเค อึ๊บอ่า ฮึบ เป็นเกมหมากฮอตเหรอหรือหมากรุก หมากฮอตใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้โอเคไปได้ อ่ามีอีกหัวหนึ่งครับตรงนี้อึ๊บ ฮึบ โอเค ฮึบโอ้ยหล่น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  โอเค แล้วยังไงหรอเราต้อง เล่นแบบไหนอะต้องต่อหัวยังไงอะ เอ่อ ชิบเดี๋ยว เดี๋ยวต้องหา pattern เกมนะครับ มีไหม มันจะต้องเล่นยังไง เพราะเราขยับตัวไอ้แต่อันไม่ได้เลยนะครับ เอ๊ะ โปรเจคเตอร์เหรออึ๊บใช่ไหม สกรีนใช่ไหมอ่านี่ไงครับ pattern เกม อ่าฮะ ชึบ อันนี้ไว้ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ฮึบ โอเคครับ อ่าฮะ ฝั่งนี้ก็สามารถขึ้นได้ไหม โอ้โอ้ มันต้องใช้อะไรหรือเปล่าอึ๊บโอเค เอา เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้ดึงได้ปะอึ๊บโอ้ดึงได้จริงด้วย <laughs> อ่าเปิดประตูออกมาครับมีกุญแจอยู่ข้างใน ต้องใช้กุญแจในการทำอะไรสักอย่างแน่ๆครับแต่ที่รู้เก็บไว้ก่อน ตรงนี้มีเหมือนรูปสุด็อกฉี่อยู่ด้วยนะครับโอ้ น้องปวดฉี่แน่เลย อืม ปะน่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมห้องนี้ ไปครับ ฝั่งนู้นมีอะไรไหมเดี๋ยวลองไปสำรวจฝั่งนู้นหน่อย ชิบ ไม่มีนะประตูปิดไปไม่ได้ แต่ตรงนี้มีมือเชือก ไว้ทำอะไรนะ จะดูก่อนว่าต้องใช้กุญแจข้างล่างนี่แน่ ใช่ไหม ใช่ไหมใช้กุญแจใช่ไหมอ่าใช่ครับปะขายเลย อ่าฮะ โอเค อุ๊ย อ่าให้ feel เหมือนอยู่ภาคหนึ่งเลยจ้าปะโถเอ้ย ตรงนี้ไม่รู้นะครับ มีประตูอยู่ตรงนี้อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้นะครับลากไปเพื่อจะไปต่อตัวขึ้นไปข้างบนนั่นนู่นใช่ไหม ข้างในมันเสียงอะไรวุ่นวายมากเลยอะ โอ้ข้างในวุ่นวายจัดเลยครับตอนนั้นนะ ทำไมข้างในวุ่นวายอย่างเลยเสียงโคตรวุ่นวายเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยข้างในมีอะไรกัน อ่าฮะ โอ้ เป็นเรื่องละอึ๊บมา ฟาดกันสักหน่อยฮะ มาดิมา เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะวะ มาดิ เฮ้ยโอ้ ยาวอะมาดิ มาดิอ๋อ มา มาโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาอ่าอุ้ยหล่อหล่อโมโนหล่อจัด อย่ามา เราหัวมันมาพังตัวนะครับแล้วเราก็ไปกัน น่าจะไปได้นะ สวัสดีพวก เราพวกเดียวกันนะโอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเล่นแรงอย่างวะ ไม่เล่นด้วยแล้ว โอ้มันโคตรดีดเลยไอเด็กพวกนี้ โอ้ดูดิเป็น เป็นแค่หุ่นนะแท้ครับแต่มันดีกันจัดเลยครับโอ้ สวัสดีพวก โอ้ย โอ้ย แม่งโคตรดีดเลย โอ้ย แม่งดีดกันจังวะ <laughs> เกเรไปหมดเลยไอเด็กพวกเนี้ย โอ้โห ไม่แปลกทำไมหน้าร้าว โอเค โอเค เราจะก้มมางี้ อ่ะฮะ ทำไม โหเด็กมันโคตรสน โอ้เอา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  ไม่เป็นไรเพื่อน เรารู้ใจกันเพื่อน อ่า หยอกเล่นเนาะ หยอกเล่นแค่หยอกเล่นกันเฉยๆเนาะ โอเค เข้าใจได้ อือหือ มันเตือนกันได้ยังข้างนอก สวัสดีพวก โอ้ย โอ้ย ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงก็ผลักกู โอ้ย ตอนนี้มันเถื่อนจริงๆเลยว่ะ โอเคเราจะแบบชิวๆ วุรีบหน่อยก็ดี วุ่นวายกันเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้โห ดูดิ ไม่รู้มันเถื่อนอะไรกันมากมายนะครับ โอ้โห ดูดิ เถื่อนจัดเลยแถวเนี้ย โอ้ย หน้ากากแตก ฮึบ ฮึบ เอ้า เอ้า มาแล้ว มันต้องขึ้นเหรอ อ๋อ ต้องขึ้นครับ แหม มันทำโหลปลอมมาครับ หลอกกันได้นะ โอเค อึ๊บ อ่าฮะ โอเค มาครับ มาขึ้นตรงนี้ต่อ ไม้กระดาน ฮึบ โอเค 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 ไปไหนต่อ ไปนู้นเหรอ มันจะ โอ้ย มันจะยากกันเด้ออัน โอ้ย โอ้ย โอ้ ต้องโหนไปตรงนู้นเหรอ ฮึบ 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 โอเค โอเค ยังอยู่ อ๋อ โอเคครับ ได้ โอเค ว้าย นี่สมองใครเนี่ย ไปซะปะ ตรงนี้มีตะขอ อึบ เกี่ยว โอเค เกี่ยวลงไปไหนอะ เพื่อ โอ้ยอย่าบอกนะ เอาสมองมาปาเหรอ เอ่อ ว่าแต่สมอง โอ้ อยู่นี่ครับ สมองใครเขาเนี่ย โอ้โห ดูดิ ทำไมมันเถื่อน เถื่อนขนาดนี้วะเนี่ย เอาสมองมาปา โอ้ย เป็นเรื่องแล้วครับทุกคน เป็นเรื่องแล้วครับทุกคน โอ้โห เราเจอหน้าอีกแล้ว เราเจอรุ่นใหญ่อีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย อือหือกบ อือหือ อือหือ น้องกบ อาย โอเค โอเค ไปหาอย่างอื่นทำนะ ว้ายเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเฮ้ยไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอกจับไม่โดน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 เลิกพยายามดิเลิกพยายามดิใครเขาพยายามกันนะเออ ปล่อยได้แล้วมั้ง เออเอาว่าไม่เห็นโอเคเอาเป็นว่าไม่เห็น โอเค เอาว่าไม่เห็นแล้วกันนะ โอเคครับ ชึบ โอ้โห เฮ้ยเราไปทางนี้ได้ครับ แต่มันจะเห็นหรือเปล่าดีกว่า โอ้เหมือนเป็นแนวแนวครูวิทยาศาสตร์เหรอหรือว่ายังไง ไม่โหลดทดลองเยอะขนาดนี้แล้วนี่สมองใคร โอ้มีตีนด้วย <laughs> ว้าวว้าว เหมือนเราจะต้องขึ้นโต๊ะเลยนะ <laughs> เพื่อจะโดดขึ้นตรงนั้นใช่ไหม อ่าครับพอพอเก็ตเก็ตละ แล้วการที่เราจะขึ้นโต๊ะได้ ฮึบ อุ้ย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 เป็นเรื่องละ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  อุ้ยอุ้ยมันเห็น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  ไม่เห็นหรอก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 คิดไปเอง จิตปรุงแต่งน่ะ อย่าไปคิดเยอะนะจารย์นะ ชิวๆไว้ เราต้องขึ้นนี่ครับชัวร์ๆครับอือหือนั่นไงจริงด้วย หู อะไรขนาดนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคนสวย คนสวยสวัสดีครับ ไม่ควรไม่ควรผมจะเรียกนะครับ น้องโมโนบอกไม่ควรไม่ควรอย่าทำแบบนั้น เฮ้ยคนสวยเออ มาแล้วยืนหัวแต่ไกลเลยอ่ะ ยืนหัวแต่ไกลเลยมาดิยืนหัวตามมาเลยครับจานยืนหัวตามมาเลยครับจานเอ้ยเจอเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอเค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  อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ครับอันนี้อันนี้หลบได้ โอเคโอเค โอเค อ่าฮะโอเคโอเค เยี่ยมจานเยี่ยมนั่นแหละ แต่ละคนสวยเยี่ยมเลย ฮึบ อือฮึนั่นแหละจาน เยี่ยมเลยจาน ผมไปแล้วนะ โอเค ผ่านแล้วครับทุกคน ผ่านแล้วครับทุกคน โอเค โอ้ย ง่ายๆอยู่ มั้ง ตายเป็นสิบรอบแล้วเฮ้ย ไปครับ รอบนี้จานน่าจะหายยาว ขอจานหายยาวเพิ่งเถอะอ้ายเจ็บเลย โอเค เอาน้องซิกกูคืนมานะเว้ย เฮ้ย เอาน้องซิกกูคืนมานะเว้ย เตียวหน่อย อุ้ยว้าโดนด้วยเลย หลบข้าง ฟาด ฟาดไปอีกทีนึง โอเค หน้าแหกไปดิ มา ไข่ห้าวมา จันให้ มา มาเลยดีกว่า ห้าวก็มาเลยดีกว่า มันห้าวครับ มันห้าว มันห้าวครับ โอ้โห มันห้าวครับ ใครเอามา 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 มา มา มาเด้ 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 มา ใครห้าวมา เข้ามาเลย เอาน้องซิกกูคืนมานะเว้ย โอ้ย โอ้ย มันทำอะไรน้องซิก ไอ้ห่านี่ ได้ได้ผมเอาค้อนก่อน เจอกัน มา มึงทำซิกกูเหรอฮะ มึงทำเพื่อนกูเหรอ ทำซิกกูงี้ได้ไงวะไอ้สิทธิ์ฮะ เห็นซิกกูเป็นของเล่นไงฮะ มานี่ มาดิ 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 ทำซิกกูงี้ได้ไง แก้มัดก่อนครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องเอาค้อนทุบไม้นี่ดีไหม ครับ ผมว่าขาด เฮ้อ โอเค ซิก ฮึบ ซิก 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 เป็นไรไหม ซิก โอเค น้องยังไม่ตุยนะครับ ซิก นี่เราเอง อืม โอเคครับ อ่า โอเค อ่า โอเค จับมือก่อน ให้กำลังใจน้องก่อน มา มานี่ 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 เอาเลยครับผม งั้นก็ขอตัด part สวยๆกันตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เราสามารถช่วยซิกออกมาได้แล้วนะครับ จากไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องพวกนี้นะครับ โอเค งั้น part นี้เราขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ